สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการใช้สูตรลงขึ้นนะครับสถานการณ์ที่ควรใช้การวางเป้า ข้อดีข้อเสียและ trick ที่หลายๆคนไม่เคยรู้และไม่รู้มาก่อนส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับคุณกำลังมองหาร้านเติมเพชรเกม Free Fire ที่มีคุณภาพกันอยู่ใช่ไหมครับนี่เลยครับ PB Easy Shop นะครับบริการเติมเพชรเกม Free Fire สะดวกปลอดภัยถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% นะครับที่สำคัญเนี่ยตอบไวไม่เกรียนไม่โกงไม่ดึงคืน 100% นะครับใครที่สนใจอยากเติมก็สแกน QR Code เพื่อติดต่อไปยังแฟนเพจได้เลยหรือใครที่หาไม่เจอผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับไปเติมกันแล้ว การใช้ DPI เยอะๆกับการใช้ DPI น้อยๆไม่มีผลต่อการใช้สูตรลงขึ้นนะครับในระยะกลางๆค่อนข้างไปทางไกลลองดูที่นิ้วผมดีๆนะครับเวลาผมดึงเนี่ยก็จะใช้ประมาณนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ลงขึ้นนี่ครับนิดเดียวนะครับดึงนิดเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้คือ DPI 1400 มุมมองรอบๆ100นะครับในระยะกลางๆค่อนข้างไปทางไกลอยากรู้ไหมครับถ้าเกิดว่าผมปรับมุมมองรอบๆเนี่ยลงมาสักเหลือ30ประมาณนี้การดึงของผมเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันนะครับผมจะลองปรับมุมมองรอบๆลงมานะครับ เอาสัก30นะครับประมาณนี้แล้วกัน มุมมองรอบๆดูนะครับนิ้วผมเห็นไหมครับว่าการดึงของผมเนี่ยมันก็ยังคงเท่าเดิมนะครับเรียกว่าแทบจะไม่เปลี่ยนเลยแต่ว่ามันก็ยังติดหัวอยู่นะครับใกล้ๆหัวประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าคนที่ใช้สูตรนี้อยู่แล้วเนี่ยเวลาไปปรับ DPI เนี่ยน้อยๆลงหรือว่าขึ้นนะครับก็ไม่มีผลต่อระยะกลางไปทางไกลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในระยะใกล้ๆระยะจูบเนี่ยอาจจะมีผลเล็กน้อยนะครับอาจจะต้องดึงขึ้นแรงกว่าเดิมนิดนึงแต่ถ้าระยะกลางไกลเนี่ยเรียกว่า DPI เยอะน้อยไม่มีผลนะครับ <laughs> เป็นสูตรที่ค่อนข้างดีนะครับนี่ผมลองปรับมาเป็นเต็มร้อยเหมือนเดิมนะ เห็นไหมครับมันก็ยังดึงเท่าเดิมคล้ายๆเดิมเลยเรียกว่าแทบจะไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ถ้ามีใครรู้เทคนิคนี้แล้วเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับอยากรู้ว่ามีใครรู้กันบ้าง การใช้สูตรลงขึ้นกับปืนลูดหรือว่าปืนออโต้นะครับมันจะติดแค่เม็ดแรกเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเม็ดต่อๆไปเนี่ยเราต้องใช้มือเรานิ้วเราดึงขึ้นแรงๆเองนะครับกระตุกแรงๆเอง DPI เนี่ยมีผลกับเม็ดต่อไปนะครับแต่ว่าเม็ดแรกเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีผลเลยก็ว่าได้นะครับเห็นไหมครับว่าเม็ดแรกเนี่ยติดหัวรัวๆแต่เม็ดต่อๆไปเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ทักษะหรือว่าการดึงขึ้นเอาเองมีผลนะครับ DPI ในเม็ดต่อๆไปเพราะฉะนั้นเวลาเล่นปืนลูดเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรใช้สูตรลงขึ้นนะครับเรียกว่า ไม่ค่อยดีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสูตรเจ้าตัวนี้กับปืนลูดหรือว่าปืนออโต้นะครับแนะนำว่าเป็นพวก Desert ลูกซองเม็ดเดียวรับรองว่าดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ถ้าอยากใช้ปืนอะไรนัดก็แนะนำเป็นฟาร์มัสละกันนะสำหรับสูตรลงขึ้นสังเกตไหมครับว่าเม็ดที่2เนี่ยก็ยังคงติดแดงอยู่นะครับ นี่นะครับสำหรับปืนฟาร์มัสเพราะว่ากระสุนมันค่อนข้างลั่นไวสำหรับเม็ดที่2นะครับเพราะเป็นแบบ burst mode นั่นเองเวลาเล่นใน rank เนี่ยก็สามารถใช้สูตรตัวนี้ก็ได้นะครับโดนไป2เม็ดเนี่ยก็บอกเลยว่าถ้าเข้าหัวก็จุกๆกันไปนะครับ การใช้สูตรลงขึ้นนะครับ ยิ่งเรากระตุกลงมาข้างล่างมากเท่าไหร่นะครับเวลาการขึ้นไปเนี่ยมันก็จะสูงกว่าเดิมนะครับ ซึ่งง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่า DPI เยอะๆเนี่ยให้เรากระตุกลงมานิดนึงแล้วก็ลากขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่า DPI เราน้อยเนี่ยให้กระตุกลงมาเยอะๆแล้วก็ดันขึ้นไปให้สุดเลยนะครับในระยะใกล้ๆนะครับส่วนระยะไกลๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า DPI แทบจะไม่มีผลนะครับเพราะฉะนั้นเรากระตุกตามปกติเลยนะครับมาดูระยะจูบกันบ้างนะครับนี่นะครับผมจะกระตุกลงมาแบบสุดนะครับขึ้นไปนะครับประมาณนี้นะครับเรียกว่าผมเนี่ยกระตุกแทบจะขึ้นไปแล้วนะครับ <laughs> นี่ถ้าไม่มีเป้าคนนี้ขึ้นแบบฟ้าฟ้าไปเลยนะครับอันนี้มาลองสาธิตให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่ายิ่งกระตุกเยอะเนี่ยมันเวลาดันขึ้นไปเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ DPI น้อยๆเนี่ยก็กระตุกนิดนึงในระยะใกล้ๆแล้วก็ลากขึ้นไปให้มันโดนหัวนะครับส่วนคนที่ DPI น้อยนะครับก็กระตุกลงมาเยอะๆเลยครับแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับให้มันเต็มที่นะครับมันก็จะโดนหัวประมาณนี้นะสำหรับเทคนิคนี้เนาะ การวางเป้าสูตรลงขึ้นนะครับอันดับแรกที่ไม่ควรวางเลยก็คือข้างๆตัวนะครับยิ่งเป็นสีขาวด้วยแล้วเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเป้าเนี่ยมันจะไม่ได้ล็อกนะครับเพราะว่าเราใช้สูตรลงขึ้นไม่ใช่ตัว J นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ล็อกแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวางเป็นสีแดงเนี่ยมันก็ยังได้อยู่แต่ก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ยังยิงได้อยู่นะสำหรับสีแดงนะครับแต่เป้ามันจะแบบดีๆนิดนึงมันจะคุมยากนิดนึงนะครับส่วนการวางข้างล่างเนี่ยสีขาวเนี่ยอันนี้ก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะเพราะว่าเป้ามันจะเลยตัวขึ้นไปนะครับหรืออาจจะไม่เลยแต่มันก็คุมยากนะครับนี่เห็นไหมครับว่าเวลายิงเนี่ยเรียกว่าดีดขึ้นไปเลยครับเพราะว่าวางไว้ข้างล่างสีขาวแล้วใช่ไหมกดลงมาอีกมันก็ลงมาอีกแล้วก็ขึ้นไปนะครับมันก็เลยไม่ล็อกตัวนะครับเป้าแบบนี้เนี่ยไม่ควรวางในสูตรลงขึ้นเด็ดขาดนะครับ ส่วนการวางเป้าที่ถูกต้องเนี่ยควรจะวางไว้เหนือหัวนะครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าวางไว้เหนือหัวเนี่ยมันจะกระตุกลงมาแล้วมันจะยิงขึ้นไปง่ายนะครับยิ่งเป็นสีแดงด้วยเนี่ยยิ่งดีนะแต่ถ้าสีขาวเนี่ยมันจะวับๆนิดนึงเห็นไหมครับเวลากระตุกลงมาเนี่ย หน้าจอเราเป้าเนี่ยมันจะดีดลงมาตรงตัวก่อนแล้วค่อยกดขึ้นไปมือใหม่เนี่ยอาจจะฝึกยากนิดนึงนะครับสำหรับการวางเป้าไว้สีขาวๆนะครับแนะนำว่าควรจะวางไว้สีแดงแบบนี้นะครับดึงลงมาแล้วก็กระตุกขึ้นนะครับแล้วสมมุติว่าถ้าเรากระตุกช้าเนี่ยมันจะขึ้นตัวประมาณนี้นะครับเวลากดกระตุกลงมาเนี่ยให้กดกระตุกด้วยความเร็วนะครับถ้าช้าเนี่ยกระสุนมันจะถูกปล่อยออกไปก่อนก่อนที่เราจะกระตุกขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระตุกลงมาข้างล่างนิดนึงแล้วก็กระตุกขึ้นไปข้างบนด้วยความรวดเร็วนะครับกระสุนเนี่ยมันจะโดนหัวหรือไม่ก็เลยหัวถ้าเกิดว่าดึงเลยนะครับแต่มันจะไม่ติดขาแน่นอนถ้ากระตุกเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทริคนึงว่าต้องกระตุกเร็วๆแล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับกระสุนมันจะได้ไม่ถูกปล่อยออกไปก่อนนี่นะครับสำหรับการวางเป้าที่ถูกต้องก็วางไว้เหนือหัวที่เป็นสีแดงนะครับเป้าแดงปุ๊บก็กดยิงปั๊บเลยประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการวางเป้าสูตรลงขึ้น สูตรลงขึ้นไม่เหมาะกับเป้าศัตรูที่เคลื่อนที่ด้วยการกระโดดไปซ้ายหรือขวานะครับ อย่างเช่นว่าสีขาวเป้าที่ผมเล็งไปคือไอวอลเขาโดดมาทางขวาปุ๊บเราควรจะใช้สูตรตัว J แบบนี้ในการเล่นมากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ลงขึ้นเนี่ยกระสุนมันจะเอียงนะครับ แล้วมันจะไม่โดนหัวเขานะครับ สมมติเราลากลงแล้วก็วิถีตามกระสุนตามหัวเขาไปใช่ไหม แต่มันก็อาจจะเลยหรือว่าอาจจะเอียงอยู่ก็ได้นะ แนะนำว่าใช้เป็นตัว J ดีกว่านะครับ ลงขึ้นเหมาะกับศัตรูที่เดินมาใกล้ๆ เดินมาตรงๆนะครับ หรือกระโดดในระยะป่าทั้งคู่ระยะจูบก็สามารถใช้ลงขึ้นได้นะ เพราะว่าระยะใกล้กระสุนเอียงไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้ละกันเนาะ ถ้าเกิดว่าโดดซ้ายโดดขวาแนะนำเป็นตัว J ดีกว่าลงขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าตัว J เนี่ยมีทริคอะไรเหมือนลงขึ้นไหมก็สามารถบอกกันได้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนเป็นตัว J แบบฉบับแบบนี้นะว่าเป็นเทคนิคข้อดีข้อเสียนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบ่อยๆนะครับ